ติด HIV เนี่ยไม่ได้หมายถึงจุดสิ้นสุดของชีวิตนะครับ คุณหมอเนี่ยเวลาที่เจอคนไข้ที่เพิ่งเป็น HIV เนี่ยก็มักมีเรื่องราวหนึ่งที่ผมชอบเล่าให้เขาฟังนะครับ เป็นเรื่องราวของคนที่ชื่อว่า Magic Johnson หลายคนเด็กๆ รุ่นนี้อาจจะไม่เคยทันนะครับ จริงๆ แล้ว Magic Johnson เนี่ยเป็นนักบาสที่ดังมากๆนะครับก่อนยุคของไมเคิลจอร์แดนนะครับเขาเป็น point guard ของทีม แอล เอ Lakers นะครับเก่งขนาดที่ว่าพาทีม Lakers เนี่ยนะครับได้แชมป์ เอ็น บี เอ ห้า สมัย แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยก็ได้รับการโหวตให้เป็น เอ็ม วี พี หรือนักเล่นยอดเยี่ยมเนี่ยถึง สาม สมัยด้วยกัน ทีนี้เรื่องราวมันก็มา peak ตรงปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ครับ เจ็ด พฤศจิกายนนะครับ Magic Johnson เนี่ยแถลงข่าวว่าเขาเนี่ยติด HIV นะครับซึ่งในยุคนั้นนะครับ HIV นี่เป็นเรื่องที่โหคนแบบกลัวรังเกียจเป็นอย่างมากนะครับมันเป็นของที่ค่อนข้างจะใหม่พอสมควร แล้วก็เป็นคนดังคนแรก ๆ ที่แบบ public ออกมาว่าเขาเป็น HIV นะครับหลายคนก็ดูถูกเขารังเกียจเขานะครับผมแต่ว่า Magic Johnson นะครับเขาก็ใช้ชีวิตต่อไปนะครับเขาก็ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับกินยารักษา HIV นะครับซึ่งคุณหมอต้องบอกว่าปัจจุบันนี้ยา HIV เนี่ยมันดีมากนะครับมันสามารถทำให้เรามีชีวิตได้อย่างปกตินะครับคุณหมอเองมักจะพูดว่าปัจจุบันนี้เป็น HIV เนี่ยจริงๆก็คล้ายๆคนเป็นเบาหวานความดันคือก็ต้องกินยาแล้วก็มีชีวิตที่ปกติ แต่เท่านั้นไม่พอนะครับคือ Magic Johnson นอกจากเขาดูแลสุขภาพ แล้วกินยารักษาให้เขาปกติเนี่ยเขาก็ยังทำธุรกิจนะครับได้ประสบความสำเร็จนะครับปัจจุบันเนี้ถ้าเราไป search ดูจะมีบริษัทของเขาที่ชื่อว่า Magic Johnson Enterprise นะครับมูลค่าบริษัทณวันนี้เนี่ยประมาณ เจ็ดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐนะครับหรือประมาณ สองหมื่นสี่พัน ล้านบาทนะครับแล้วมากไปกว่านั้นเขาก็ทำมูลนิธิด้วยนะครับมูลนิธิ Magic Johnson Foundation เนี่ยเพื่อรณรงค์เรื่องการเข้าใจโรคเอดส์นะครับผมเลยอยากจะบอกว่า Magic Johnson เป็นตัวอย่างที่ดีมากนะครับหลายคนวันนั้นดูถูกเขารังเกียจเขานะครับแต่ผมเชื่อว่าคนเหล่านั้นเนี่ยที่ดูถูกเขาเนี่ยบางคนอาจจะตายไปแล้วก็ได้ อาจจะป่วยนอนติดเตียงแล้วก็ได้นะครับแต่ไม่ใช่ Magic Johnson หรือคน HIV ทุกคนนะถ้าเรากินยาได้ดีนะครับเราก็ใช้ชีวิตอย่างปกตินะครับเลยอยากจะเล่าเรื่องนี้ให้เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับถ้าท่านผู้ฟังที่เป็น HIV อยู่หรือมีญาติหรือคนใกล้ตัวเป็นเนี่ยก็อย่าหมดกำลังใจแล้วก็ไปดูชีวิตของ Magic Johnson นะครับ